หากต้องการเพิ่มหรือแก้ไขข้อมูลติดต่อเรา ทำรายการที่ ยู อาร์ แอล เพื่อเข้าสู่ระบบการจัดการแก้ไขส่วนของแอดมิน ทำการล็อกอิน ตาม ยูเซอร์เนม ของร้านค้าชุมชนออนไลน์นั้นๆ กดเข้าสู่ระบบ เข้าสู่หน้าระบบจัดการหลังร้าน เลือกเมนูจัดการเสริม เลือกจัดการติดต่อเรา ใส่ชื่อ และที่อยู่ของผู้ดูแลระบบ เมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการ กดบันทึก ระบบจะแสดงข้อมูลบันทึกสำเร็จ จากนั้นกดโชว์ เพื่อเข้าดูรายละเอียดของข้อมูลติดต่อ